ตามคำเรียกร้องสำหรับรถเก๋งขนาดกลาง Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2015 สีบรอนซ์เงินคันนี้บอกเลยว่าราคาถูกมากๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครอยากรู้ว่า detail รายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้าง เตรียมรับชมในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัทธอร์ออโต้นะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ บอกเลยว่ามีลูกค้านะคะหลายๆท่านที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่และที่สำคัญด้วยกับโฉมนี้นะคะ ภายในกว้างนั่งสบาย และที่สำคัญราคาถูกนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 ไปปลายๆเท่านั้นเอง อยากรู้ว่าเป็นรถอะไรนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมพร้อมกันเลยว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนี่สำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยนะ ก็เป็น Toyota นะคะ Corolla Altis รุ่น 1.6 ตัว G ได้เป็นตัวรถปี 2015 สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่เพียงแค่ 375,000 บาทนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 ไปปลายๆเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าได้รถนะคะ ที่มีไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ ราคาถูกขนาดนี้และที่สำคัญผ่อนเบาๆ เอาไปเลยนะคะ ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ บอกเลยว่าออกรถ0 บาทอันนี้มีอยู่จริงนะคะ ก็จัดไปหลายเคสแล้วโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะเดี๋ยวนุ่นพาลงรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อนเลย สำหรับ Altis คันนี้นะคะของเขาเนี่ยเป็นรถปี 2015 เนาะซึ่งโฉมนี้เนี่ยจะเป็นก่อนจะเป็นโฉม Minor Change นะ ด้านหน้าก็จะเป็นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียม 3 เส้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ของ Toyota นะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะของ Altis โฉมนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับชุดโคมไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟ อันนี้ยังได้เป็นชุดโคมไฟของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยสำหรับของแท้จากโรงงาน 1.6 ตัว G เนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาให้นะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้นุ่นบอกเลยว่าดูคลิปนี้มา ติดตั้งไฟตัดหมอกให้ฟรี1คู่หน้ากันไปเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมด้วยนะ ถัดมานะคะเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อของเขาเนี่ยมาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 16 นะคะ เป็นล้อแม็ก5ลูกของแท้จากโรงงานโตโยต้าเลย ซึ่งแน่นอนว่าของแท้เนี่ยที่มาจากโรงงานนะคะ แข็งแรงทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย และดูในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อของเขาเห็นไหมคะว่าซุ้มล้อเนี่ยโค้งๆเดิมๆนะน็อตกิฟทุกตัวก็ยังอยู่ครบเลย มาต่อกันในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยกระจกมองข้างเขาทั้งพับหูนะคะแล้วก็ปรับกระจกเนี่ยเป็นแบบระบบไฟฟ้าเลยได้ฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะพร้อมใช้งานเลยเพิ่งติดฟิล์มให้ใหม่เลยและในส่วนของตัวความหนานะคะก็เป็นขนาดมาตรฐานนะคะไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นตอนกลางคืนอย่างแน่นอน สำหรับตัวกระจกนะคะด้านข้างทั้ง4บานเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ถัดลงมาด้านล่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวมือเปิดประตูด้านนอกนะคะก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆที่มือเปิดประตูด้านนอกแบบนี้ทั้ง4บานเลย ถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันหน่อยนะสำหรับด้านข้างของตัวรถนะคะที่นุ่นอยากจะให้ดูเลยเห็นไหมคะว่าคมสันเหลี่ยมด้านข้างนะคะของเขาอยู่ครบสีของตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะเป็นสีเดิมตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงไม่มีการเปลี่ยนสีกลับสีเลยแล้วก็ไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนย้ำว่าตัวรถก็ไม่เคยผ่านการตัดต่อมาด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้เนาะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอนตัวรถเนี่ยเชื้อเพลิงที่ใช้เขาก็จะใช้เป็นเบนซินเนาะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91นะคะแก๊สโซฮอล์95แล้วก็รองรับ E20 ด้วยนะ มาต่อกันที่กระจกบานด้านท้ายนะสำหรับกระจกบานด้านท้ายเนี่ยก็มีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วมีไฟเบรกดวงที่3ที่เป็นหลอด LED นะคะอยู่ภายในตัวรถส่วนกระจกบานด้านท้ายก็เป็นของแท้จากโรงงานไม่เคยแตกมาด้วยนะคะ นี่มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายเนาะสำหรับชุดโคมไฟนะคะของ Corolla Altis ปี 2015 เนี่ยของเขาก็จะค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยวนะมันก็จะดูแบบเป็นเหลี่ยมๆเป็นคมสันแบบนี้เลยเขาก็ใช้เป็นหลอด LED นะคะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยมีการนะคะเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนี่ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมมีในส่วนของโลโก้ Toyota นะคะอยู่ตรงกลางมาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะนั่นก็คือ Corolla Altis และด้านล่างก็จะเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ 1.6 ตัว G นั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะเจ้าของคนเก่าก็ได้มีการติดตั้งนะคะเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้อีก2จุดเลยอันนี้นุ่นบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเวลาเราเนี่ยถอยหลังใกล้กับคนนะคะวัตถุหรือว่าสิ่งของเนี่ยเซ็นเซอร์นะคะเขาก็จะทำการเตือนนะคะให้เราระวังเพื่อที่จะทำการหยุดนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นั่นเอง ซึ่งสามารถกดค้างนะคะที่กุญแจรีโมทได้เลย หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะนี่ก็จะเด้งออกมาแบบนี้นั่นเอง สำหรับตัว altis เองเนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างเก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะ พอเปิดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรง อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำรองที่มีไว้ติดรถนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือว่ายามคับขันนั่นเอง ส่วนรายละเอียด detail ด้านล่างนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมๆสีเสมอกันเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ รับประกันเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะมา ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฝั่งด้านท้ายเห็นไหมว่าตัวน็อตเนี่ยเป็นสีเทาสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะเนี่ยในเมื่อโครงสร้างทุกอย่างระบุชัดเจน นุ่นสัมผัสด้วยมือสังเกตได้ด้วยตาแบบนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่า ด้านท้ายเนี่ยไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยขายรถคัดสรรคุณภาพการันตีเรื่องโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ ดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูด้านท้ายเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะต่อไปเราก็จะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในออปชั่นของตัวรถคันนี้กันปะ เราเข้ามาต่อกันในส่วนของภายในแล้วเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยนุ่นก็จะให้ดูแบบ detail แล้วก็ออปชั่นของเขานะคะว่าภายในเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยนี่มาดูราคาหน้าป้ายกัน เห็นไหมว่าคันนี้เนี่ยราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 400,000 กับอีก 5,000 บาท แต่ดูคลิปนี้ย้ำคลิปนี้เท่านั้น ลดเหลือเพียง 375,000 บาทนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยของเขามาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ มันก็จะมีในส่วนของตัว central lock เนาะแล้วก็ปุ่มตรงกลางนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนั่นเองสำหรับพวงมาลัยเนี่ยของเขานะคะ ได้เป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะ ก็ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ปี 2015 กับเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 147,000 กับอีก 918 กิโล ซึ่งอันนี้นะคะ เลขไมล์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะ รถปี 2015 กับเลขไมล์ประมาณนี้ นุ่นบอกเลยว่าถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะมาต่อกันที่คอนโซลกลางนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวนาฬิกานะคะ แล้วก็เครื่องเสียง อันนี้ก็คือเครื่องเสียงเดิมโรงงาน สามารถฟังซีดีนะคะ วิทยุ FM AM เปลี่ยนได้เลยเนาะ มีช่อง นี่ มีช่องเสียบสาย USB เสียบสาย AUX ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถนั่นเอง สำหรับตัวระบบแอร์นี่เห็นไหมเป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงเองได้เลยนะ ความเย็นอุณหภูมิปรับเองได้ตามใจฉันเลย มา ในส่วนของตัวเกียร์นะนี่ อันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะเห็นไหมคือถ้าเลขไมล์เยอะอ่ะหัวเกียร์เขาเนี่ยจะแบบจะมีรอยถลอกมีรอยแบบรอยเงาแปลว่าการใช้งานเนี่ยเยอะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่140,000เท่านั้นนะคะนุ่นบอกเลยว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างดีเลยเนาะ ต่อมาในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ซึ่งเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลย และที่สำคัญตัวรถคันนี้เนี่ยมีระบบความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กให้จำนวน1คู่หน้านั่นเองนะอ่ะไปต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าไป สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขานะคะโหบอกเลยว่าภายในเนี่ยจะบอกว่ามันนั่งกว้างมาก และเบาะนี่คือแบบยังนิ่มอยู่เลยนะคะ ตัวเบาะไม่ช้ำไม่ทรุดด้วยนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ที่นุ่นไปพาไปดูเมื่อสักครู่เนาะนี่แล้วเขาเนี่ยมีสาย belt ให้ 3 เส้น แปลว่าตัวรถเนี่ยออกแบบมานะคะ รองรับผู้โดยสารเพียงแค่3ท่านเท่านั้นนะคะ ส่วนด้านล่างนะเราก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้านะคะ ให้ครบทุกจุดเลยให้ดูความกว้างของเขาเห็นไหมคือจะมีแบบพื้นที่นะระยะห่างให้เราแบบนั่งบิดตัวนั่งยืดขาเหยียดขาได้แบบค่อนข้างสบายเลยเนาะส่วนเพดานด้านบนนะคะ ถึงแม้จะเป็นสีครีมนะคะ แต่ว่าการดูแลรักษาจากเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างดีเลย รอยขูดรอยขีดหรือว่าเป็นขุยอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยนะถือว่าสวยเลยนะ สุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาไปดูเลยจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปรับชมพร้อมกัน เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะคะสำหรับ ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยของเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Toyota Duo VVTi นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 1,600 ซีซี เป็นเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะคะ เรารับประกันเลยว่าไม่มีเปลี่ยนเครื่องยกเครื่อง ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มและที่สำคัญไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สอย่างแน่นอนสำหรับตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เราไปดูใกล้ๆเลยว่าตัวน็อตเนี่ยเป็นสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ นี่น็อตแก้มก็สีเดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์ คานซ้ายก็ของเดิมของแท้จากโรงงาน เม็ดอาร์คนะคะที่คานอยู่ครบทุกจุด คานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆของเดิมของแท้จากโรงงาน นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคานฝั่งด้านขวาเห็นไหม เขาก็จะมีแบบตัวเลขตัวอักษรนะคะ ปั๊มไว้ที่คานแบบนี้เลยน็อตแก้มฝั่งด้านขวาก็สีเดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวาสภาพดีสมบูรณ์ และน็อตฝากระโปรงก็ยังคงความสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ นี่ ฝากระโปรงของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้นั่นเองสำหรับตัวรถนะคะ นุ่นบอกได้เต็มปากเลยว่าบริษัทธอร์ออโต้เนี่ยของเขานะคะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถนะคะ จะต้องไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญไม่มีจมน้ำมา สามารถตรวจสอบนะคะ แหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลย และย้ำว่าเล่มทะเบียนก็ไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวนะคะ พาเดินดูนะคะ ทั้งหมดกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ ก็เป็น Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะ ได้เป็นตัวรถปี 2015 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 ไปปลายๆเท่านั้นเอง ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ บริษัทธอร์ออโต้เนี่ยเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ก็พิกัดง่ายๆเลยนะคะ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะดูจบแล้วนะคะนุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานธอร์ออโต้ทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย